คืออะไร เนี่ย คืออะไรนะโอ copy กัน copy กัน obj กับ man คือตัวเดียว obj
ตัวอย่างนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถของ PHP อยู่แล้ว ก็คือบรรทัดที่ยี่สิบสองกับบรรทัดที่ยี่สิบสี่เขียนเหมือนกันเป๊ะแต่ให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันขึ้นกับว่า ตอนนั้นน่ะ object นั้นเป็นคลาสอะไรอยู่นะครับ ที่บอกว่าเป็นความสามารถของ PHP ก็เพราะบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดถ้าเป็นภาษาอื่นเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เพราะว่า obj นั้นเป็นประเภท human แต่ว่า man เนี่ยเป็นประเภท man ใช่ไหมครับมันคนละประเภทกันแล้วจะกำหนดให้มันเท่ากันเนี่ยไม่ได้ นะครับถ้าเป็นภาษาอื่นมันไม่ได้ภาษา PHP มันได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้หลังจากบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดไป obj เนี่ย เป็น class man นะครับเพราะฉะนั้นเรียก hello ก็จะได้ I am man นะ นะครับ สั่งอีกครั้งหนึ่ง object ตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับเป็นตัวอื่นสั่งอย่างเดิมก็จะกลายเป็น woman ไปนะครับ ก็มองไม่เห็นชัดแต่ว่ายกเป็น concept เอาไว้เพราะในภาษาอื่นเนี่ย เขาจะใช้คลาสแม่นะครับ ชี้ไปที่ลูกคลาสแม่ชี้ไปที่ลูกก็เหมือนยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสาม แล้วก็เรียกใช้ hello จริงๆแล้ว obj เนี่ยเป็น human human ไม่มี method hello นะครับ แต่สามารถเรียกใช้ method hello ได้ นะครับ คงจะงงนะครับ เพราะว่าเขียนยังไงมันก็ compile ผ่านนะครับ abstract class ใน concept ของ OOP เนี่ยจะมี คลาสอยู่สองประเภทคือคลาสที่เป็น abstract เป็นนามธรรม นะครับกับ concrete นะครับ คือคลาสที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ abstract class คือ abstract class คือคลาสที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ที่ยังไม่สมบูรณ์ คือ ยังเขียนไม่เสร็จ นะครับยังเขียนไม่เสร็จแต่สามารถเป็นต้นแบบให้คลาสอื่นเอาไป extend ต่อได้ นะครับสามารถเป็นต้นแบบให้คลาสอื่นไป extend ต่อได้ นะครับ เช่นคลาส abstract class human method ไหนที่เรายังไม่เขียน เราก็จะเขียนคำว่า abstract เอาไว้ นะครับ method ไหนที่เราเขียนแล้วก็เขียนไปเลยนะครับ method ไหนที่ยังไม่เขียนเราก็เขียนแต่ชื่อ method เอาไว้แล้วก็ parameter นะครับ มันอย่างการทำ abstract แปลว่าอะไรลองดูตัวอย่างนะครับ เราใส่ abstract method ลงไป hello นะครับทีนี้มา extend class man นะครับจะเอามาใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ไม่มี abstract method เหลืออยู่เลย ไม่มี abstract method เหลืออยู่เลย อ่ะโอเคลองทบทวนนะครับ class man นะครับ extend มาจาก human แปลว่ารับทุกอย่างมาจาก human ใช่ไหมครับก็จะรับฟังก์ชัน method hello มาด้วย ซึ่งเป็น abstract เพราะฉะนั้น man ก็จะกลายเป็น abstract ไปด้วย abstract ก็คือเป็นนามธรรมเอามาใช้จริงไม่ได้ ถ้าเราฝืนเอามาใช้จริงดูนะครับมันก็จะ error
เจ็ดร้อย เจ็ด อืม
ลองเอา class human เอามาสร้างเป็น instance ชื่อ obj นะครับ มันจะชื่นชมเราว่าอย่างไรนะครับ สองศูนย์สี่ตึ๊ก ก็จะ fatal error เลยนะครับ class ดักเอาอันนี้เขาว่า class man ก่อนว่า class man ยังมีหนึ่ง abstract method อยู่ที่ยังไม่ ยังไม่เขียนอ่ะงั้นตัดไปก่อน ดูนะครับสมมติว่าประกาศเป็น abstract human ไว้ ปึ๊บเอามาใช้งานก็จะเกิด cannot instance คือ instance ไม่ได้นะครับ abstract class human นะครับ สมมุติว่าเราลืมเขียน abstract class เอาไว้ เอามา run อีกก็ไม่ได้อีกนะครับ เขาก็จะชื่นชมเราว่า หนึ่ง method ยัง must be นะ must ก็คือต้องต้องทำก่อนให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาที่ class human อ่าครับ class man บ้าง class man นะครับ ก็ยังเอามาใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันยังมี abstract อยู่ ต้องกำจัด abstract ทิ้งไปด้วยการ overload override พูดผิดนะครับ override คือเขียนทับ ก็ประกาศฟังก์ชันที่ชื่อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ ตอนนี้ฟังก์ชัน hello เนี่ยก็ถูกทับด้วยฟังก์ชัน hello นะแต่ตัวนี้ไม่ไม่เป็น abstract ละ มีปีกกาเปิดปิดละนะครับ เป็นการเขียนแล้ว เพราะฉะนั้น run ก็จะไม่มี error ใดๆ คอนเซ็ปต์ของ abstract ก็คือ คนออกแบบเนี่ยไม่ต้อง implement implement คือเขียนเนื้อหาของฟังก์ชัน เขียนแต่ชื่อฟังก์ชันเอาไว้ เขียนแต่ชื่อฟังก์ชันเอาไว้ แล้วให้แจกจ่ายให้คนอื่นเอาไปใช้ คนเอาไปใช้จะเอาไปใช้ได้ก็ก็ต่อเมื่อ เป็นไงครับ
เขียน โบราณ
เขียน
สวัสดีครับ
อ่า override ให้หมด ก็คือเขียนสิ่งที่เป็น abstract ให้หมดถึงจะเอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครฝืนเอาไปใช้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เป็นการบังคับนั่นเองนะเป็นการบังคับให้เขาเขียน เพราะว่า class human เนี่ยเป็น abstract จะเป็น new ก็ไม่ได้ ต้องสร้างคลาสขึ้นมาที่ extend จาก human นะครับ แล้วก็ประกาศ method หรือตัวแปรทั้งหลายนะครับ จริงๆก็ได้เฉพาะแต่ method แหละนะครับ ให้ครบ ถ้ายังไม่ครบ ถ้ายังไม่ครบนะครับ ก็ไม่ยอม สมมติว่ามีสองอัน มี hello กับ speak นะครับ class man เนี่ยอยากจะทำเป็น concrete class จะเป็นคอนกรีตนะครับ แต่ก็ยังเป็นไม่ได้เพราะยังขาด method speak นะครับ ซึ่งจะรันไม่ผ่านนะครับ รันไม่ผ่าน ทีนี้เราจะสร้าง class boy ขึ้นมาอ่า extend มาจาก man อีกที
เต็งเอาให้เต็ง
แล้วก็
บอย
อย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็ยัง compile ไม่ผ่าน เพราะว่ามันจะติดตั้งแต่บรรทัดที่เก้าแล้วครับ ติดตั้งแต่คลาสนี้เพราะ class man นั้น ไม่ได้ประกาศว่าว่าตัวเองเป็น abstract class นะครับประกาศว่าตัวเองเป็น concrete class
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะ ตายที่ class man อยู่ดี
ถ้าประกาศเป็น abstract ก็เท่ากัน
ใช่ครับ เพราะเพราะ เพราะว่ายัง override abstract ไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอ่าลองรันดูก่อนนะครับเพื่อให้เห็นว่า error จริงๆนะครับ class man ก็เขาก็ยังด่าเหมือนเดิมนะครับ อ่า อะไร value ยังไงครับ โอเคก็เพราะฉะนั้นถ้ามันประกาศไม่ครบก็ยังคงต้องเป็น abstract แล้วก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่าเป็น abstract นะครับ ทีนี้อยากทราบว่า class boy เนี่ยต้องสร้างสอง method เลยไหมคือ hello กับ speak
อ่ะ
ไม่ต้องนะครับเพราะว่า extend มาจาก man man มีแล้วหนึ่งอัน ยังขาดอีกหนึ่งอันก็คือ speak นะครับเพราะฉะนั้นถ้า override จนครบหมดแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ นะครับก็จะไม่ error อย่างนี้เห็นไหมครับไม่ error มันมันเป็น concept เรื่องการออกแบบ abstract อยากใช้ก็ใช้ไม่อยากใช้ก็เขียนคลาสแบบชาวบ้านชาวบ้านก็ได้นะครับก็อธิบาย concept ไว้ว่า abstract คืออะไร แล้วก็
สี่
concrete คืออะไร concrete คือคลาสที่เอาไป instance ได้นะครับ
นี่นะ
abstract คือเป็นนามธรรมไม่มียังไม่มีตัวตนต้องเอาไป implement ต่อให้ครบนะครับ ประโยชน์มันมีถ้าหาที่ใช้เจอนะครับ ทีนี้ มันต้องพูดที่ concept ก่อนนะครับ interface interface จะ ใกล้เคียงกับ abstract นะครับ interface interface เนี่ย จะน่าจะคุ้นกันมากกว่า คงได้ยินคำว่า เอ พี ไอ ใช่ไหมครับอืมอย่างนี้เป็นต้น PHP ก็รองรับ interface นะครับ Interface นั้นเหมือนกับ Abstract ทุกอย่างเลย คอนเซ็ปต์เดียวกันคือ ตั้งชื่อไว้ก่อนแต่ยังไม่ implement และก็ implement ไม่ได้ด้วย นะครับ Abstract นี้ยัง implement ได้ ตัวอย่างเช่น man เนี่ย extend มาจาก human ใช่ไหมครับ implement แค่ hello ตัวเดียว implement ไม่ครบนะเหลือ speak ไว้ให้ boy รับกรรม boy ก็จะต้อง implement ต่อให้ครบถึงจะใช้งานได้นะครับแต่ interface นั้นต่างกันสิ้นเชิงเหมือนกับ abstract concept เดียวกันคือประกาศว่ามี method อะไรมี method อะไรแต่ห้าม implement นะครับ ไม่มีคือห้ามเขียนรายละเอียดนะครับ นะดูตัวอย่าง และสังเกตว่าเขาไม่เป็นคลาสนะครับเขาก็ประกาศแค่นี้แหละจบ ประกาศตัวแปรได้ไหม ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่าเขาเน้นที่ method อย่างเดียวนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เวลาเอามาใช้ก็แทนที่จะใช้คำว่า extend ใช้คำว่า implement นะครับ หน้าตาจะใกล้เคียงคลาสนะครับ In implement อ่าตัวอย่างเช่นนะครับ
Implement interface ทำไมไม่ implement เมื่อกี้ก็บอกไม่ implement ถ้าทำ interface แล้วเราก็ต้อง implement
สร้างสร้าง interface ก่อน
ไม่ใช่เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกไม่มี implement เนี่ย
งงวะ
ตัวอย่าง interface ชื่อว่า swimmable คือสามารถว่ายน้ำได้ ก็มี method swim นะ เอา interface ชื่อ flyable มี method ชื่อ fly สามารถบินได้นะครับ เราก็สร้างคลาสขึ้นมา
ฟรี จาก สวิง